ต่อไปแบบฝึกหัด สิบจุดห้า หน้า เก้าสิบห้า นะคะ ข้อที่สองค่ะ เป็นแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนน้ำดื่มที่ร้านค้าขายได้ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ เส้นในแนวนอนนะคะ ระบุเป็นชื่อเดือน มีเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม ส่วนเส้นในแนวตั้งนะคะ ระบุจำนวนน้ำ มีหน่วยเป็นขวดนะคะ โดยในเดือนกรกฎาคม ขายได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด เดือนสิงหาคมขายได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ขวด เดือนกันยายนขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด เดือนตุลาคมขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขวด เดือนพฤศจิกายนขายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด และเดือนธันวาคมนะคะ ขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด ให้นักเรียนเติมคำตอบโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เดือนพฤศจิกายน ร้านค้าขายน้ำดื่มได้กี่ขวด เราก็จะไปดูแผนภูมิแท่งของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งจำนวนน้ำที่ขายได้นะคะก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด คำตอบนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้า ข้อที่สองค่ะ ร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุดเดือนใด ขายได้กี่ขวด เดือนที่ขายได้มากที่สุดนะคะ ก็คือเดือนกันยายน ซึ่งขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด คำตอบนะคะ เดือนกันยายน ขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด ข้อที่สามนะคะ เรียงลำดับชื่อเดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากที่สุดไปน้อยที่สุด เรามาดูก่อนนะคะ เดือนที่ขายได้มากที่สุดนะคะ คือเดือนกันยายน และรองลงมานะคะ ก็คือเดือนตุลาคม รองลงมาเป็นเดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคมนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเดือนนะคะ เดือนแรกค่ะ กันยายน ตุลาคม กรกฎาคม สิงหาคม พฤศจิกายน และธันวาคม ต่อไปข้อสี่นะคะ เดือนกันยายนร้านค้าขายน้ำดื่มได้มากกว่าเดือนธันวาคมกี่ขวด เดือนกันยายนนะคะ ขายน้ำได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด ส่วนเดือนธันวาคม ขายน้ำได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด นำมาลบกันนะคะ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ลบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หกลบเจ็ดไม่ได้นะคะ กระจายมาเป็น สิบหก แปดก็จะเหลือ เจ็ด สิบหกลบเจ็ดเหลือ เก้า เจ็ดลบเก้าไม่ได้กระจายมาเป็น สิบเจ็ด หนึ่งก็จะเหลือ ศูนย์ สิบเจ็ดลบเก้าเหลือ แปด ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้กระจายมาเป็น สิบ สองเหลือ หนึ่งนะคะ สิบลบหนึ่งเหลือ เก้า หนึ่งลบหนึ่งเหลือ ศูนย์ ได้เป็น เก้าร้อยแปดสิบเก้า ดังนั้นคำตอบคือ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ขวด ข้อที่ห้านะคะ ช่วงสามเดือนหลัง ร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า สามเดือนแรก กี่ขวด สามเดือนหลังนะคะ ก็คือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม สามเดือนแรกคือเดือนกรกฎาคม สิงหาคม กันยายนนะคะ นำสามเดือนแรกมารวมกันก่อน แล้วนำสามเดือนหลังมารวมกัน หลังจากนั้นนำมาลบกันนะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ ขายได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด เดือนสิงหาคมขายได้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ขวด เดือนกันยายนขายได้ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ขวด นำมาบวกกันนะคะ เจ็ดบวกสองเป็น เก้า เก้าบวกหกเป็น สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็น สิบ สิบบวกสามเป็น สิบสาม สิบสามบวกแปดเป็น ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง สองบวกแปดเป็น สิบ บวกหกเป็น สิบหก บวกอีกหนึ่งเป็น สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สาม สามบวกสองเป็น ห้า ได้ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ซึ่งก็คือของสามเดือนแรกนะคะ ต่อไปเรามาคิดสามเดือนหลังนะคะ ซึ่งก็คือเดือนตุลาคม ขายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ขวด เดือนพฤศจิกายนขายได้ หนึ่งพันสองร้อยห้า ขวด เดือนธันวาคมขายได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ขวด นำมาบวกกันนะคะ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกเจ็ด ได้สิบหก ใส่หกทดหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง บวกอีกหนึ่งเป็นสิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง หนึ่งบวกกันสี่ตัวนะคะ ได้เป็นสี่ ได้ สี่พันสามร้อยหกสิบหก ต่อไปนำมาลบกันนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า ลบ สี่พันสามร้อยหกสิบหก ห้าลบหกไม่ได้นะคะ กระจายมาก่อนเป็นสิบห้า หนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์ลบหกไม่ได้ กระจายมาเป็นสิบ เจ็ดก็จะเหลือหก สิบห้าลบหกเหลือเก้า สิบลบหกเหลือสี่ หกลบสามเหลือสาม ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ได้เป็น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ดังนั้นนะคะ ข้อที่ห้า คำตอบก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า ขวด ข้อที่หกค่ะ เดือนที่ร้านค้าขายน้ำดื่มได้น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ขวด ได้แก่เดือนใดบ้าง มาดูในแผนภูมินะคะ จำนวนที่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้า ซึ่งก็คือเดือนพฤศจิกายน และอีกจำนวนหนึ่งนะคะ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งก็คือเดือนธันวาคม ดังนั้นในข้อหกนะคะ คำตอบก็คือ เดือนพฤศจิกายน และเดือนธันวาคม มีสองเดือนนะคะ